ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับรายการแตกลิสนั่นเองอยู่กับ list ของน้องแบงค์นะครับอ่ะเป็น Star Dragon World ทรงอมฟ้านะ มันติดเงาหรือมันติดอะไร อ๋อ นี่ไงมันติดเงาของเจ้าสิ่งนี้ เจ้าขาตั้งกล้องนะครับขอโทษด้วย
แบ่งไหม
อ่ะโอเค เป็น Star ทรงกลมฟ้านะ อัปเกรดแล้วนะ อัปเกรดจากชุดล่าสุดแล้วนะครับนะชุดล่าสุดก็คือ SUB04 ใช่ไหม
ใช่
นะมาดู
แล้วก็
กันว่ามีอะไร S ใช้อะไรนะไอ้ล่าสุด
S S
S S
U B T กับ U B ด้วย
D T U B อะไรนั่นแหละที่มีล่าสุดตอนนี้แล้วกันอ่ะ นี่คือบัดดี้ครับผมที่ไม่ฟอย
ไม่พอ
บ้านะนี่บัดดี้เขาก็ไม่ฟอยด้วยนะ คือหน้ากล่องเหรอ
ในกล่อง
อ๋อในกล่องในกล่องโอเคอ่ะ เป็นประกายแสงแห่งราชันคลอสฟาเนสแอสโทโลเปียนะครับ จ่าย 3 ได้ 2 โซนนะมี Galaxy F ก็คือ 4 ใบก็ได้หมื่นได้คิได้แผ่นคือง่ายเอาง่ายที่ใช้ เพราะมันได้ง่ายใช่ไหม4 ใบ
ง่ายๆดีไป
ใช่ใช่แล้วก็มีสามารถเคาน์เตอร์ทิ้งมือแล้วงัดด้วย
งัดทั้งสนามไม่ติดชื่อ skill
ไม่ติดชื่อ skill เพราะงั้น ช่างมันเถอะ
ทำโดดสองตัวไง
อ๋อ อย่างนี้เอง ถัดมาครับผม คูเป้นะคูเป้นะครับ คนนี้ตัวโดดประจำนี้ประจำ deck นะฮะที่มันโดดเก่งเหลือเกินนะโดดมาตีก็ขึ้นไป เป็นตัวเรียกว่าเอามาฟาร์มแล้วได้ตีด้วยนะ ใส่สีครับผม นี่ก็ใช้ตั้งแต่ชุดแรก ยันชุดล่าสุดก็ยังใช้อยู่
ไม่ใช่อยู่
ใช่นะครับวันนี้เฟรสนะครับเฟรสนะ ก็เข้ามาช่องซ้ายไหมถ้าจะไม่ผิด
ใช่ถ้ามี
ได้ 2 gauge ตัวหนึ่ง
เช็คเพื่อนชาร์จสองได้จั่ว
นะโอเค
มีตัวยัดเปล่า
อ่ะโอ้นี่ตัวใหม่นี่ใช่ไหม
ตัวใหม่
ได้เป้าได้ใช้เยอะไหมตัวนี้คิดว่า
ก็มันต้องยืนขั้นต่ำก็สี่ตัว
อ่ะฮะ
ส่วนมากก็ได้ใช้
ตัวนี้เนาะได้ใช้นะครับ4 ตัว ก็มันบอกว่ามันมี2โซนอีกนะ
ใช่สองตัว
แล้วก็จ่าย2 gauge แต่ก็คอร์สมันบอกว่าถ้ามีไซส์3ไม่ใช่ถ้าอยู่ช่องกลางมีมอนอยู่ช่องกลางไซส์ลดลง3มันก็จะกลายเป็นไซส์0แล้วก็เมื่อการ์ดคู่แข่งทำการโจมตีหากการ์ดนี้ช่องซ้ายหรือขวาก็ดูดเป้าเนาะมี move double soulguard
เคาน์เตอร์
counter เฮ้ยเก่งตรงเคาน์เตอร์นี่แหละ ไปแทรกไว้ตรงนี้หน่อย คนนี้การเลสนะครับ แล้วก็มีหยิบของไหมถ้าจะไม่ผิดหยิบไซส์ 2นะก็หยิบคอร์สได้นะไซส์2สูงกว่าใช่ไหม
ใช่หยิบใช้สองขึ้น เราเหยียบกันช่องนี้ได้ ใช่
นี่ก็มีโอกาสนะ2ใบประดับไว้
อันนี้มันเหลือแค่นี้แหละแค่นี้
อ่ะมอนจบแค่นี้นะครับ มาต่อเลยมาเป็นไรในบอร์ดเดียวเลย อ่ะ Impact กันอ่ะ Impact อ่ะ
หมากถูก
ก็ยังคงเป็นหมากรุกกับ phase นะ คือการโดนตัดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอามาเพิ่ม attack ได้ก็เล่นกับคุปไปได้
ประกาศ final แล้วอันนี้ยกแล้วก็ปากลับเฟดแล้วก็ลงอันนี้ใหม่
นะครับ ใช่แล้วก็ตีมันก็ loop เดิมอะ loop ของมันนะครับ item มา item
อันนี้ item ใหม่
ใหม่คนนี้นะครับ วันนี้นะเห็นไหมในกล้อง เห็นเนาะ อ่ะก็มันบอกว่า นำมังกรทรงฟ้าไม่เกิน2ใบจาก drop เนาะ
เข้าสู่
เข้าสู่ soul นะครับแล้วจะจ่าย gauge จ่ายเลือดเดียวนะมันบอกการนี้ ตีได้ข้ามกลางนะแล้วก็ monster มังกรทรงฟ้าทั้งหมดสนามไม่ถูกระเบิด
ไม่โดนกลับ
ไม่ถูกกลับขึ้นมืออ๋อก็คือเอามากันด้วย
มากันระเบิด
ใช่แล้วก็เมื่อเรามีทรงฟ้าช่องซ้ายขวาการนี้บวกคีหนึ่งก็ถือว่าเก่งมี double 3,000
ใช้แค่นี้แหละไอเทม
นะครับอ่ะ
ต่อไปเวทมนต์
เวทมนต์อ่ะเดี๋ยวเคลียร์บอร์ดก่อนดีกว่า อ่ะเคลียร์บอร์ด มัน โอเคมาเวทมีอะไรบ้างมา เวทเซตคนนี้ก็ใช้งานตลอดกาลนะเพราะว่ามันเป็น นี่มันใช้ครอบคลุมดีนะมันกันระเบิดได้ใช่ไหมกันใบนะกันใบ
กันใบ แล้วเราไอเทมก็มีกันระเบิดแค่มอน
ก็คือครบเอาง่ายๆก็คือครบแล้วก็มีลงจั่วด้วย3ใบนะครับ
อันนี้มันเผามังกรทรงกลมฟ้ามาใช้กับอันนี้ได้
อ๋อก็คือมีเวทเซตก็คือครบ4มี item
ใช่มี ไอเทมเวสเซตครบ4
มอน มันนับตัวเองใช่ไหมอันนี้
ใช่มันไม่นับใบอื่นมันบอกว่าแค่มีทรงกลมฟ้าในสนาม4ใบขึ้น
นับไปอื่น ก็คือติดง่ายถ้าเซตแล้ว
เพราะฉะนั้น
เริ่มทีครับผม
3ใบ
ของอเนกประสงค์ได้ใช้แน่นอนนะฮะ รับดีมากเรื่องนี้
ใบใหม่ใบเสิร์ช
เฮ้ยใบใหม่ รูปร่างเหมือนอาทูล่าแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะทำอะไรได้แสงสาดส่องแห่ง สวรรค์ทำนายจ่าย2เลือดแล้วก็นำ monster ทรงฟ้าที่มีคำว่าเคราะห์ในชื่อการ์ดและ item อย่าละใบ
ขึ้นมือ
จากกองขึ้นมือแล้วสับการหลุดเลย
กันหรือ
คือขึ้นได้เลยนะครับเก่งมาก
ใบใหม่
เฮ้ยนี่มัน การ์ดหลังการ์ดแถมหลังกล่อง <laughs> แถมทุกกล่องอ่ะโอเคมันบอกว่าถอด soul ของมังกรทรงฟ้าหรือภาคีนะก็คือทรงฟ้าแน่นอนอันนี้มันบอกเลือกอย่างหนึ่งนะทำลาย monster คู่แข่งไม่เกิน2ใบนี่เก่งนะแล้วก็
ทำลาย
นำบนสนามกลับด้วยหรือว่าจะ
เลส
rest 2ใบคือถอดใบเดียวกับแลกมา2ใบทุกอย่างเนี่ยถือว่า เก่งนะครบเครื่อง
ใบฟาร์มของยูบี
ใบฟาร์มยูบี้มาล่าสุดเลยนะครับคนนี้ไอริสนะไอริสไอไลไลไลแลกนั่นแหละถอด soul หนึ่งแล้วก็ดู3ใบ1ใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge นะครับ มา
ใบเก่า
ใบเก่า
จะมีรีในไหมให้04
ใช่โดนรีมานะฮะ คนนี้นะครับจ่ายเลือดหนึ่งเบอร์4นะถ้ามีทรงคมอยู่ก่อนนะเบอร์ 4นำไม่เกิน2ใบขึ้นมือที่เหลือ
ต้องมี
item หรือมอนใช่ไหม
ใช่แค่เทมเลยมอน
ขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเลย
ก็4 เกต
ไป gauge 4 gauge
ใบเก่า
ใบเก่าที่ฟาร์มดีอยู่ ต้องมี2ใบถึงจะได้2 gauge ใช่ไหม จะได้1 gauge 1เลือดแล้วก็2จัว
2เกต1เลือดจั่ว2
2 gauge 1 เลือดใช่นะคุ้มอันนี้ถ้าเกิดว่าบอร์ดตั้งได้
อันนี้ใบชุบจากดอก
ใบขุดดอกใบนี้ ทั้งขากันขาบุกใช้ได้หมดนะครับใบนี้นะ
จะส่วนมากจะเอาใบบุกเลยไปชุบอันนี้
ชุบมาอีกรอบนึงใช่ไหม
แล้วก็กดอีกรอบนึง
แล้วก็โรคจิตนะบ้าแล้ว
แล้วก็สแปมวิฟ
ใช่ spam wave นะครับ
อันนี้ใบจั่ว
นี่ก็เก่งจั่วตามมอนบนสนามใช่ไหม
แต่ต้องมีไซส์ 2ไซส์2ตั้งต้น
ต้องมีเซต2ก่อนนะ ใช่แล้วถ้ามีแบงค์ย่อยอยู่บนสนาม0 0อะไรนี้ก็จั่วไป3เต็มที่ อันนี้ใบนี้ทำอะไรได้นี่อ่ะ
จ่ายหนึ่งเลือด มีสองเทค เทคหนึ่งก็คือยกมอนคู่แข่งหนึ่งใบขึ้น กับอีกเอ้ยยกมอนอะไรก็ได้ขึ้น ยกของตัวเองก็ได้
กับคอใช่ไหม
กับ
คอ
คอทรงกลมฟ้าจากมือ แล้วก็ถือนี้สักตัวนะแล้วก็คอ
อ๋อก็คือเอาอีก
เอาอีก
เพิ่มความโรคจิตเข้าไปคือถ้ามีครบมีเกรดแล้วนี่คือได้เล่นเต็มที่เลย
แล้วก็ เต็มที่ก็
ถ้ามาโดนร้อยทันที
ไม่โดน
<laughs> โอเคอ่ะ
อ่ะนี่ตัดเฟส
ตัดเฟสครับผม my turn นะก็ฟอยนะครับmy turn เห็นกันเนาะ ทุกคนคงจะเห็นกันอ่ะแล้วก็มีอะไร
สองเกต
ใส่ใบเดียวอันนี้ของ TD นี่
ใช่
จะ2 gauge จัว
จุดสองหนึ่งเลือด
2 1คุ้มนะคุ้มใบนี้ได้เกรด
จะถอดเอาไปใส่สตาร์บิลิเวอร์ก็ได้
แล้วแต่จะใช้ Star Beaver ก็ได้นะ
นี่จะสองสแตนทั้งสนามได้เกต
แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนไม่ตายอ่ะ อันนี้คือใบเหมือนใบปิดอีกใบหนึ่งอ่ะคือ จ่าย2 gauge แล้วงัดทุกใบเอ้ยงัดทุกใบใช่
ใช่
ถ้างัด3ก็ได้จั่วด้วย
ได้จวนหนึ่ง แค่นี้แหละ
คือเถื่อนนะครับประมาณนี้สำหรับ list สตาร์ทรงกลมฟ้านะครับสำหรับน้องๆที่ขอมาก็ประมาณนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยขอบคุณน้องแบงค์นะครับผมสวัสดีครับ